สวยจริงๆครับ ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาติเนาะเพิ่นกลับมาเที่ยวเมืองไทยครับพี่น้องนี่ครับเต็มครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมกะจะขอพาทุกคนนะครับ มาหยางเที่ยวยานนี้เด้อครับมาหยางเที่ยวแถวห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับ มาสมความรุ่งเรืองเนาะนี่ครับ สวยจริงๆครับ กรุงเทพมหานครครับ ขอกราบทักทายสบายดีสวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งสองฝากฝั่งเด้อครับทั้งคนไทยทั้งคนลาวเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้กะจะขอพาทุกคนนะครับมาเที่ยวยานราชประสงค์ครับ มาชมความรุ่งเรืองครับของกรุงเทพมหานครครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ ด้านนี้ก็เป็นสี่แยกครับเป็นสี่แยกราชประสงค์ ด้านนี้ก็เป็นพวก iPhone พวก Apple เนาะ แต่บอนัสใช้ Samsung นะครับ บอนัสไม่เคยใช้ iPhone ไม่เคยใช้ Apple นะครับ ใช้แต่ Samsung ครับ ด้านนี้ก็เป็น สี่แยกครับเป็นสี่แยกราชประสงค์ ด้านตรงข้ามก็เป็นศาลท้าวมหาพรหมครับ ด้านเทิงก็เป็นรางรถไฟฟ้าครับพี่น้องนี่ครับ สวยงามเนาะพี่น้อง นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเท้าครับ ทางเท้าก็สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเท้าใหม่เนาะ โอ้โหสวยจริงๆ ด้านนี้ก็เป็นทางขึ้นครับ เอาบัดนี้ก็จะขอพาทุกคน ขึ้นไปย่างเที่ยวส้มแถวทางเสื่อมนะครับหรือว่าสกายวอล์กเนาะ ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ด้านหน้านี้ก็เป็นทางเสริมเนาะเป็นทางเสริมเป็นทางยางเข้าห้างครับ ด้านนี้ก็เป็นห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาติเนาะ มาเที่ยวเมืองไทยครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับพี่น้องนี่ครับเต็มครับ ด้านนี้ก็เป็น iPhone เป็น iPad ครับ แต่บอนัสใช้ Samsung นะครับ ขอย้ำครับใช้ Samsung บอนัสไม่ได้ใช้ iPhone นะครับ แต่มุมนี้สวยจริงๆครับพี่น้องนะครับ ว้าวนี่ครับ ด้านพูนก็เป็นบิ๊กซีครับนี่ครับ ตรงหน้าก็เป็นเกสรครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นทางเสริมครับ เป็นทางเชื่อมเป็นสกายวอล์ก ตอนนี้กรุงเทพมหานครก็เต็มไปด้วยทางเสริมเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็สร้างทางเสริมครับสร้างสกายวอล์ก จาก บี ที เอส ไปห้างนะครับ ก็เลยทำให้คนก็อยากมาเที่ยวเนาะเพราะว่าการเดินทางก็ง่ายครับ รวมทั้ง ทางเสริมนี่ก็สามารถกันแดดกันฝนนะครับ ด้านนี้ก็เป็นสี่แยกราชประสงค์ เป็นศาลท้าวมหาพรหมครับด้านนี้ ตรงหน้าก็เป็นโรงแรมเอราวัณแบงคอกครับ สวยงามครับออกโทนสีขาวครับ ออกโทนสีขาว โรงแรมเอราวัณแบงคอกครับ ว้าวพี่น้องนี่ครับงามเด้ครับ สี่แยกราชประสงค์ สวยจริงๆครับ ครับ ด้านนี้ก็เป็นฝรั่งครับ ด้านพื้นก็เป็นแกรนด์ไฮแอทเนาะ ว้าว สวยจริงๆ สวยจนชาวต่างชาติต้องมาถ่ายรูปนะครับ ด้านหน้าของบริษัทนี้คือชาวต่างชาตินะครับพี่น้องนี่ครับเต็มครับ นี่ครับด้านนี้ก็ เป็นศาลท้าวมหาพรหม ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาติ ก็มีทั้งคนจีนเนาะนี่ครับคนจีนฮ่องกงสิงคโปร์ครับ เบื้องหน้าเบื้องตานะครับเพิ่นก็มาขอพรเนาะ จากท้าวมหาพรหมครับ ด้านนี้ก็เป็นโรงแรมครับ โอ้โห กรุงเทพมหานครนี้มีความรุ่งเรืองมากครับ สวยงามเนาะพี่น้องนี่ครับ ตรงไปพูนก็เป็น บี ที เอส ชิดลมครับ ด้านขวามือก็เป็น เกสรอมรินทร์ครับด้านขวามือ ด้านซ้ายนี่ก็เป็นทางเสริมยางไปที่เกสรวิลเลจครับ และก็ไปที่เดอะมาร์เก็ตแบงคอก ไปแยกประตูน้ำครับ สวยจริงๆ เป็นทางเสริมที่ไฮโซลูลาเนาะ ด้านขวาก็เป็นเอราวัณแบงคอก เป็นทางเชื่อมเข้าโรงแรม ว้าว สวยงามพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ เกสรอมรินทร์นี่ครับไฮโซลูลาเนาะ มองนี้แค่เฮามาไต่หูปก็ถือว่าคุ้มค่าพี่น้องเพราะว่ามันสวยงามครับนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆนะครับบ่าวนัดไม่ได้อวยนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อก็ขอเชิญครับขอเชิญเธอมาเที่ยวส้มครับพี่น้อง นี่ครับ สวยงามครับ บางคนก็มาหาถ่ายรูปเนาะ กับป้ายหลุยส์วิตตองครับ ถ้าเฮา เลี้ยวซ้ายอ๋อถ้าเฮาเลี้ยวขวาก็ไปสยามครับ อ๋อพี่น้องเลี้ยวซ้ายไปสยามเลี้ยวขวาไปชิดลมเนาะ เริ่มสับสนครับ <laughs> มันตื่นเต้นครับ นี่ครับ ยางเต็มครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเลิกงานเนาะ เบื้องแล้วก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับ กับปะปนเดียวครับ แต่ชาวต่างชาติเยอะกว่านะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าเกสรอมรินทร์ครับ สวยงามจริงๆพี่น้องนี่ครับเกสรอมรินทร์นะครับเป็นห้างไฮโซลูลาเนาะนี่ครับ เป็นทางเข้าห้างครับนี่ครับ ด้านนี้ก็สวยงามครับหลุยส์วิตตองเนาะนี่ครับ แต่ห้างนี้บรัตก็ไม่เคยเข้ามานะครับทริปนี้ขอเข้ามาเนาะ จะห้ามถ่ายคลิปบ่เนาะครับ เป็นร้านอะไรเอ่ยร้าน นิโก้คอฟฟี่ครับพี่น้องนี่ครับ ว้าวนี่ครับ นี่คือด้านในครับแล้วก็เป็นการเข้ามาครั้งแรกในชีวิตนะครับ เป็นดอกไม้ครับพี่น้องสวยงามครับนี่ครับ อ๋อเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องนี่ครับ สวยงามจริงๆครับ เป็นร้านกาแฟนี่ครับ แอร์เย็นเจี๊ยบครับด้านนี้ก็เป็นหลุยส์วิตตองครับพี่น้องนี่ครับหลุยส์วิตตองด้านนี้ โอเคเนาะขอมาแค่นี้ครับเกรงใจครับ เกรงใจพี่รปภครับ อยากพาไปทุกชั้นก็เกรงใจครับพี่น้องเพราะว่าเป็นการเข้ามาครั้งแรกในชีวิตนะครับ ดูแล้วก็เกรงใจพี่รอพอครับ <laughs> ก็ขอเชิญนะครับถ้าเพื่อวางเนอร์ก็ขอเชิญเธอมาเที่ยวครับมาเที่ยวห้างเกสรอมรินทร์ครับ ก็อยู่คือ บี ที เอส ชิดลมครับ ด้านขวามือนะครับเป็น บี ที เอส ชิดลม สวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ ซับเพิร์กนะครับ อาร์ Walk ราชประสงค์ District ครับ โอ้โห สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นบันไดเลื่อนครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นหลุยส์วิตตองครับ เป็นสาวมุสลิมครับ มาหาถ่ายรูปเนาะ ด้านนี้ก็ไร้สายไฟนะครับพี่น้องนะครับด้านนี้ก็ไม่มีสายไฟนะครับ ไม่มีสายสื่อสารเนาะ โอ้โห สวยงามสวยงามครับ ด้านนี้ก็เป็น ศาลท้าวอมรินทร์หรือว่าพระอินทร์ครับด้านนี้ครับ ศาลท้าวอมรินทร์ ตรงนี้ก็ สามารถมาขอพรได้นะครับ เป็นศาลพระอินทร์ครับ ศาลพระอินทร์ ขอพรด้านความสุขและความรุ่งเรืองครับเป็นเทพีแห่งสายฟ้า สาธุสาธุครับ โอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็ต้องขอคำเจอเด้อที่เข้ามารับชมครับคลิปนี้ก็ไม่มีสาระมากมายนะครับ เพียงแค่พาพี่น้องมาชมความรุ่งเรืองครับ ของกรุงเทพมหานครเนาะ ต่อไปต้องขอตัวนะครับขอตัวกลับบ้านครับ ด้านนี้ก็เป็น บี ที เอส ชิดลมครับ เจอกันคลิปหน้าได้พี่น้อง สำบายดีเด้อสวัสดีครับ